ไอ้
คุณหมูคุณใจเย็น
ผมปา grenade อยู่ ร้อย เรียบร้อยโดนแกงแล้วเรียบร้อย ต่าง
โอ้
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ
You're about to get scanned. Starting the timer.
โอ้พี่ผมยิงยกยิงลงปุ๊บแม่งล่อมแม่งซ้ำเลย
มุมยิงฟรีเว้ย
โดนกีวี
โอ
ไม่รู้ผมสป
้ แตกไปดิเจอมุมยิงฟรีกูเข้าไป
นะ
หน้าต่างนี่คุณต้า
ใช่ใช่มันมีปิงก้ามั่ง
โอ้โหคุณไม่บอกผมเลย
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. You're about to get scanned.
ตามสเต็ปเขาครับไลออนเขาจะกดก่อนทีนึง
วางโปรดิตการสแกน
แอดมึงตายแน่ตานี้ไอสัตว์
เฮ้ย
แตกตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
Here's a snack.
แตก
Op 4 remaining.
เฮ้ย มีโดนเอ็กโคนี่หว่า ถอยถอยผมไปอยู่ไกลแล้ว
ลูกแตกลูกแตก
อยู่ด้านในอยู่ด้านใน
ชนะแล้ว
เอ้ยสี่ตามใช่เหรอพี่
กดอีกสักรอบ
ผมนี่แหละเข้าหลัง เข้าหลังแบบเดียวๆครับบอกเลย คิลลี่เลือด เมื่อกี้ลี่เลือดเหลือหนึ่งเอ็กโคล้ม
หาย
บุกเลยพี่ตา ชุบอยู่พี่กลัวอะไร
ไหนวะวอลคิลี่
เอา โอคิลี่ได้จะเซฟตัวแล้ว โอ้ ไม่มีโดน
โอ้ยอ๋อมันอยู่ไซต์บี
Op 4 last operator standing.
เดี๋ยววอคิลี่เลือดเหลือหนึ่งพี่
ปิงไอ้เหี้ย
ตัวหลัง
Op 4 eliminated all friendlies.
ไอ้สัตว์คุยถอก
ผมแตกก่อนแล้ว หินมา ลงรถอ่ะ
มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้โห กาดตั้งแต่ลำปางมาสู่ลำพูนเลยมั้งเนี่ย
มามามาขอยิงสักที ผิดกล้องผิดที่วะ ฮะ
Op 4 last stop standing.
มึงกับกูจะดวลกันนานไปแล้วไอ้สัตว์ <laughs> หุยเฮียกูกระเด็นไม้ไปถึงนู่นเลยเหรอ
แหมมัน
You must recover the defuser.
ตีเสี้ยนแตก
ข้าเกลียดท่าน
โอ๊ย โดนอยู่ไหนวะ
แคทเทิลตายในห้องเล็กอ่ะ
กล้องพังหนึ่ง
สเลดแตก
ไอ้กล้องไอ้เนี่ยเอ๊ะมันดูเหมือนไม่พังเลยมันดูเหมือนมีคนยิง
อีกตัวหนึ่งฮิบานะลงไปชั้นสอง โดนเข็มเลย บักอยู่เคาน์เตอร์มาร์ค สาม
Down to 15 seconds. 10 seconds to go.
มาร์คสามเลย วิ่งไปทางบันไดแดงแล้ว
5 seconds to go.
ยื้อไว้ยื้อไว้
Op 4 last stop standing.
เฮ้ย
Time limit expired.
ถ้ามันไม่แผ่นนะ
มันกระเป๋ามัน drop อยู่กับผมครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้มีทุกชั้น
เนี่ยมันไม่เข้าอ่ะมันวิ่งเล่นด้านนอกไง
คุณตั๋งเขาอยู่หน้าประตู
ปิงแล้วปิงแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วตายแล้วตายแล้ว
นั่งอยู่ เขาดอก
Standing.
พี่จ๋า เขาอยู่ตรงห้องผมอยู่สามตัว
แตกตัวหนึ่ง เพื่อนเข้าเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ยิงคมไม่อยู่
แพน แพนเอาไม่แพนอ่ะ
แตกตัวหนึ่งแตกตัวหนึ่งแตกตัวหนึ่ง
You must recover the defuser.
แพนจะแพนลบน้อย
บันไดอ่ะตัว
มันได้เหรอ
ใช่
ใช่ แพนไม่แพน
The defuser is now secured.
เนี่ยยิงสองได้เนี่ย
The defuser is no
โอ้
เรียบร้อย
longer in your possession.
เจ็บหนักเม็ดเดียว
Friendly, last operator standing.
เอาขวา
เม็ดเดียวเท่านั้น
อือหือผมก็เม็ดเดียวละ
<laughs>
เอาละ วันช็อตวันคิว
อืม
สวยดิ
Op 4 neutralized.